สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ในช่องของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับต้นอีกแล้ว เป็นประจำเหมือนเช่นเคย วันนี้นะครับมาอัปเดตรถ rare item นะครับที่ลูกค้าถามหากันมาเยอะมากสำหรับรถ MPV หรูพรีเมียมของค่าย Toyota นั่นก็คือเจ้า Toyota Majesty คันนี้นะครับเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบ แท้ ได้สีขาวมุก และก็ได้เลขไมล์วิ่งไปแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นรถบ้านออกห้างมือเดียวป้ายแดง หายากมากสำหรับรุ่นนี้ รายละเอียดเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดของ Toyota Majesty คันนี้กัน คันนี้เป็นรุ่น สองจุดแปด เอส ซี Premium Auto สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาตั้งขายวันนี้อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนกับอีก สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ได้สีขาวมุก ที่อื่นเขาขายกัน สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่านะ วันนี้ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น เอาไปเลยครับคันนี้ สีขาวมุกไมล์ สองหมื่น ปี ยี่สิบ แท้ เจ้า Toyota Majesty รถครอบครัวนะครับ พรีเมียมเป็น Luxury Car นะครับ ใครสนใจคันนี้สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ครับ Toyota Majesty คันนี้ก็ได้สีขาวมุก กระจังหน้าหรูหราพรีเมียมมาพร้อมโลโก้นะครับ Toyota Chromium ไฟหน้าเป็น Dual Projector Daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เรียกว่าเป็น Full แอล อี ดี ระบบไฟหน้านะครับ สวยมาพร้อมสีขาวมุกเป็นสีพิเศษด้วย ภายในนั่งสบายมาพร้อมเบาะ วี ไอ พี นะเป็น captain seat มิกกี้เมาส์แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลย เรามายลโฉมของเจ้า Majesty คันนี้กันนะครับ สภาพแรกเข้าก่อนสปานะครับ นี่ครับ สวยๆ รถ Luxury Car นะครับ นี่ครับ เป็นรถพรีเมียมเลย ค่อนข้างหายากแล้วก็รุ่นนี้นะครับไม่มีผลิตแล้วทำให้ราคาเนี่ยแล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างหายากมากๆ ใครสนใจรีบด่วนเลย อันนี้คือสภาพเดิมๆ สภาพแรกเข้านะครับ รถเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลย ยังไม่ได้มีการสปา ยังไม่ได้มีการเก็บงานนะครับ ให้ดูสภาพเดิมๆกันก่อนเลย นี่ฮะ Toyota Majesty นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับ นี่ครับ รุ่น สองจุดแปด เอส ซี Premium สองพันยี่สิบ แท้นะครับ ก็ได้กล้องมาให้รอบคันเลยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน กระจังหน้าเป็นโครเมียมขนาดใหญ่ ดูหรูหราพรีเมียมมากครับคุณผู้ชม นี่ฮะ กระจังหน้าขนาดใหญ่หรูหราพรีเมียมมาก ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามานะครับ เนื้อหอมมากสำหรับคันนี้นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ แล้วก็ไม่ได้หาง่ายๆ หายากจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะฮะ นี่ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้มาเรียบร้อยเลย สวยงาม นี่ครับ ไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์รอบคัน กระจังหน้าหรูหราพรีเมียมขนาดใหญ่มาพร้อมกล้อง นี่ครับคุณผู้ชม ใครสนใจคันนี้ต้องบอกว่ารีบจองนะครับ รายละเอียดราคาหรือการจัดไฟแนนซ์นะครับ การซื้อการขายคุยติดต่อเพิ่มเติมได้ ถ้าจองช้านี่ไม่ทันจริงๆนะครับ โครงสร้างเดิมมาพร้อมสีขาวมุก กระจกเดิมครับ บานใหญ่บานหน้า โค้ดเดิมโรงงานกระจกเดิมนะครับ นี่ฮะ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ พอรถรุ่นนี้ค่อนข้างหายากแล้วก็ค่อนข้างจะพรีเมียมนะครับ คนใช้รถรุ่นนี้ก็ต้องส่วนใหญ่นะ ทนุถนอมนะ นี่ครับ ล้อแม็กเดิมๆ แม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ล้อแม็กเดิมๆเลย สิบเจ็ด นิ้ว นี่ครับ ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลัง ตัวล้อแม็กก็จะเป็นลายซี่แบบนี้นะครับ มาพร้อมน็อตหกรู ดิสเบรกหน้าหลังร่องดำปัดเงา กระจกมองข้างนะครับ หรูหราพรีเมียมมาพร้อมโครเมียมขนาดใหญ่ ก็มีไฟเลี้ยวนะครับ บริเวณกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ บริเวณคิ้วกันศาสตร์นะฮะ รวมถึงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้จะเป็นดำเงาสวยงาม นี่ครับ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะครับ ติดตรงรุ่นมาเลยนะฮะ เป็นตัวของ Majesty นะครับ มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานนะครับผม นี่ครับ มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงาน สวยงาม เดี๋ยวดูภายนอกรอบคันกันก่อนสำหรับ Majesty คันนี้ สองจุดแปด เอส ซี Premium นะครับ ย้ำนะครับ วันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะฮะ มีคันเดียวเท่านั้น คันเดียวจริงๆนะครับ สีขาวมุกปี สองพันยี่สิบ แท้ ด้านท้ายครับ ไฟท้ายสวยงาม นี่ครับ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน มีกล้องให้นะครับ นี่ครับ รถสวยเข้าใหม่นะครับ ไฟท้ายเดิมๆไม่มีแตกนะ ตัวไฟท้ายนะครับ สวยๆเลย จะเปิดฝาท้ายให้ดูก่อนเลยนะฮะ ดูรายละเอียดโครงสร้างของฝาท้ายด้านหน่อย ด้านหลังนะครับ ฟึบ นี่ฮะคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ฮะสวยๆเลยข้างในภายในนะครับเบาะแถวที่สาม นะ เบาะแถวที่สามก็สามารถพับเก็บแขวนข้าง แบบนี้ได้เลยตัวเบาะยังใหม่มากๆครับคุณผู้ชม นี่ครับตัวเบาะใหม่มากๆนะครับเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้นะฮะก็พรม Majesty ปูพรมมาให้ นะครับ เดิมๆมาจากศูนย์เลยนะครับ ภายในใหม่มาก นะครับแล้วก็ค่อนข้างกว้าง นะฮะช่องแอร์ต่างๆไฟดาวไลน์ต่างๆครบหมดเลยนะครับ ช่องแอร์จะเป็นแอร์เพดานแอร์ราวนะครับด้านข้างนะจะเรียกว่าแอร์จะส่องตรงจุดนะครับทุกแถวเลยไม่ต้องกลัวร้อน นี่ครับ แล้วก็โครงสร้างน็อตฝาท้ายเดิมๆครับคุณผู้ชม นี่ครับโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆนะครับ โค้ดเดิมนะครับตัว R ตัว L ซ้ายขวาอยู่เดิมหมดเลย เม็ดอาร์ค ตะเข็บซีลเดิมโรงงาน นี่ครับ สวยๆเลย สติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่โช้คเดิมฝาท้ายเดิม นี่ครับ ใครสนใจต้องบอกว่าคันนี้ต้องรีบจองนะฮะถ้าไม่จองนั่นคือไม่ทันแน่ๆเลย เพราะเป็นรถหายากจริงๆนะครับ นี่ครับเป็นตัวตัวขันนะครับ นี่ครับน็อตเดิมหมดเลย นะครับรถปี สองพันยี่สิบ ใหม่มากครับคุณผู้ชม ภายในกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยแล้วก็เพดานสวย นะครับหรูหรา นี่คือแค่ช่วงด้านหลังนะฮะแต่ถ้าเปิดช่วงหน้าช่วงตรงกลางให้ดูเนี่ยรับรองคันนี้นะครับถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ Toyota Majesty สองจุดแปด เอส ซี นะฮะ ตัวฝาท้ายก็จะมีตัวเชือกดึงตรงนี้เวลาเปิดปิดนะฮะเพราะว่าเป็นรถค่อนข้างสูงฝาท้ายมีเชือกดึงตรงนี้นะครับเพื่อความง่ายต่อการปิดเปิดนะครับนี่ฮะ ฟึบโอ้โหฝาท้ายบานใหญ่นะครับรถค่อนข้างใหญ่ นะครับไฟเบรกนะครับ ไฟเบรก แอล อี ดี นะครับกระจกบานใหญ่ด้านหลัง มาพร้อมตัวไล่ฝ้านะครับกระจกบานใหญ่มากด้านหลังนะครับ โครงสร้างใหญ่มากนะครับนี่ครับ นั่งสบายนะครับเป็น Luxury Car ใครสนใจใครตามหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับ Majesty คันนี้ก็เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยเนื้อหอมมากๆถ้าใครสนใจอย่าช้านะครับผมนี่ครับสวยมากคันนี้ นะครับก็เหลือเก็บงานนิดหน่อยนะครับขัดสีขัดพวกคราบยางมะตอยต่างๆเก็บงานเบื้องต้นริ้วรอยต่างๆเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับก็สวยงามพร้อมใช้เลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อว่าคันนี้ภายในของเจ้า Majesty คันนี้จะหรูหราแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ สองจุดแปด เอส ซี Premium สองพันยี่สิบ แท้ใหม่ สองหมื่นแปดพัน โล กับราคาค่าตัวของเขา สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ใครสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาก่อนได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในคันนี้กันเลย นะครับ กุญแจนะครับคันนี้ก็จะเป็นนี่ครับกุญแจแบบนี้นะครับเป็น keyless นะครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็นรถบ้านนะครับนี่เป็นรถบ้านนะครับออกห้างป้ายแดงด้วยคันนี้ สวยมาก โอ้โหภายในนะครับก็นี่ครับความเป็น Luxury Car นี่คือให้ดูโซนด้านหน้าก่อนจะเป็นโซนฝั่งคนขับ นะฮะเพราะว่าตัวไฮไลท์ของเขาก็จะเป็นโซนที่เป็นเบาะ captain seat ด้านหลัง นี่ครับให้เราดูโซนด้านหน้าก่อนนะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction cruise control มีครบเลย นะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้า นี่ครับ อันนี้คือปุ่มเปิดปิดนะครับ บริเวณประตูซ้ายขวาด้านข้าง slide door นะครับ แล้วก็ตัว power door นะครับนี่ครับเปิดปิดตัวล็อก นี่ครับ แผงประตูนะครับก็ชุดควบคุมกระจกนะครับ เสริมไปด้วยลายไม้นะครับสวยงาม นะครับนี่ครับ ตัดไปด้วยสีเงิน มีที่วางแก้วน้ำนะครับผม นะครับช่องแอร์ต่างๆนะครับก็ตัดคิ้วด้วยสีเงินนะครับปุ่มนี้ทำมาเสริมเพิ่มเติมนะฮะเวลาเราต้องการ ใส่ไฟใส่เครื่องเสียงหรือว่าตัวแยกสวิตช์ต่างๆเขาทำเพิ่มเติมมาให้นะครับเผื่อลูกค้าไปแต่งเพิ่มเติมนะครับ ฝาถังน้ำมันฝากระโปรงหน้านะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมๆโรงงานเลย ตัว scuff plate นะฮะไม่มีแตกนะครับนี่ครับ ตัวเพจบริเวณตัวบันไดเหยียบขึ้นลง นะครับไม่มีแตกนะครับสวยงาม นี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูด้านในกันหน่อยคันนี้ ไปเลยนี่ครับด้านใน นี่ครับวิสัยทัศน์ต้องบอกว่าการขับขี่การมองเห็นการนั่งนะครับวิสัยทัศน์ค่อนข้างกว้างเพราะว่ากระจกบานหน้านี่ใหญ่มากนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับจับถนัดมือ นะฮะเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะครับมีโลโก้โครเมียมโตโยต้าอยู่ multifunction ซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคันนี้นี่ครับ เป็นแอร์ออโต้ แล้วก็ที่เก็บของต่างๆนะครับ shift lock เกียร์ออโต้ นะครับแล้วก็ตัวที่ใส่แว่นตานะครับ ไฟส่องสว่างเปิดปิด ที่บังแดดค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับเพราะรถเนี่ยเป็นรถหรูแล้วก็บังแดดค่อนข้างกว้างเพราะกระจกบานหน้าใหญ่มากแล้วก็มีกล้องนะครับที่ติดตั้งมาจากศูนย์เรียบร้อยแล้วก็บันทึกหน้ารถ นะครับกระจกมองตัวที่บังแดดซ้ายขวาก็มีไฟให้ด้วยนะครับเวลาเปิดกระจกนี่ครับ ครบหมดเลยเดี๋ยวลองสตาร์ทรถนะครับดูหน้าปัดเดินไมล์คันนี้ว่าใช้งานไป กี่กิโลเมตรแล้วสำหรับตัว Majesty นี่ครับ ก็เหยียบเบรกแล้วกด Engine Start ได้เลย นี่ครับคุณผู้ชม ตัวกราฟิกเขาก็ทำมาสวยนะนี่ฮะ นี่ครับคุณผู้ชม เลขไมล์ Majesty คันนี้วิ่งไป สองหมื่นแปดพัน โล นะครับ สองหมื่นแปดพัน โล ตัวหน้าจอนะครับ นี่ครับหน้าจอต่างๆนะครับ นี่ฮะ เมนูต่างๆมีครบเลยนะครับ นี่ครับ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะคันนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้มีตัวกันลื่นไถลให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะฮะยกขึ้นมาก็จะเป็นเบาะเสริม ส่วนวางลงไปก็จะเป็นตัวเคาน์เตอร์แบบนี้นะครับ เอาไว้วางแก้วน้ำพักแขนได้นะครับเวลายกขึ้นมาก็เป็นเบาะเสริมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะสวยงามคอนโซลสวยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบุนุ่มนะครับคุณผู้ชม บริเวณแผงคอนโซลตรงนี้ด้านหน้านะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ จะเป็นบุนุ่ม แล้วก็ตัวบริเวณเครื่องเสียงตัดขอบไปด้วยสีเงินนะครับ นี่ครับสวยงามตัดขอบไปด้วยสีเงิน แล้วก็ตัวช่องแอร์ต่างๆ ที่เก็บของต่างๆ power outlet ต่างๆ มีให้ครบเลยนะครับ ตรงนี้เก๊ะสามารถล็อกได้นะครับคุณผู้ชมเปิดได้ล็อกได้ เก๊ะจะเป็นเก๊ะเดียวนะฮะจะเป็นแนวระนาบลึกลงไปแบบนี้ ก็สามารถล็อกนะครับว่ามีของมีค่ามีเอกสารต่างๆ ก็สามารถล็อกได้นี่ครับและส่วนตัวที่เป็นไฮไลท์ก็คือด้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นเบาะ captain seat นะครับมิกกี้เมาส์เบาะหนังปรับไฟฟ้า มีตัวปรับไฟฟ้าตัวเบาะแล้วก็มีตัวรองน่องที่ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ หัวเบาะจะเป็นสตรงสไตล์ล็อกคอแบบนี้นะครับทำให้นั่งสบายนะครับ เป็น captain seat ตัวปรับไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ คู่หลังนะครับ นี่เลยสวยงาม วี ไอ พี นะครับ เป็น Luxury Car นะครับ ใครสนใจคันนี้รีบด่วนเลยนะ ก่อนที่รถจะติดจองไปซะก่อน คันนี้จะบอกว่าได้ปี สองพันยี่สิบ แท้ และก็ได้เลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน โลนะครับ ได้สีขาวด้วย ซึ่งราคาค่อนข้างถูกนะครับ ถ้าเปรียบเทียบในท้องตลาดสำหรับตัวรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะ ของเราเลขไมล์น้อยนะครับคุณผู้ชม ไมล์ สองหมื่นแปดพัน นี่ครับ เดี๋ยวผมพาชมตัวไฮไลท์ด้านหลังกันต่อเลยสำหรับตัวเบาะนี่ครับ ประตูไฟฟ้าสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา นี่ครับ ตัวไฮไลท์ของตัวคันนี้คือตัวเบาะที่เป็นตัวเบาะ captain seat นะครับ เป็นตัวเบาะหนัง แล้วก็มีความเป็น luxury car มีลวดลายนะครับ ด้านหลัง แล้วก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ นี่ครับ มีที่รองน่องปรับไฟฟ้าด้วยสำหรับตัวเบาะนะครับ มีแผงควบคุมคอนโซลแอร์ด้านหลัง แล้วก็คอนโซลไฟต่างๆนะครับ สวยงามกว้างนั่งสบายนะครับ ครอบครัวใหญ่ๆ สบายๆเลยคันนี้นะครับ เจ็ดแปด คน เก้า คนสบายๆนะครับเรียกว่าพรีเมียมเลยนะครับ ตัวเพจต่างๆ บันไดขึ้นลงนะครับ ก็ไม่มีแตกเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของต่างๆนะครับ นี่ครับ รถเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะฮะ ตัวรางประตูเลื่อนต่างๆ ไม่มีตกนะครับ ไม่มีย้อยนะครับ นี่ฮะ ตัวโค้ดต่างๆเดิมหมดเลยนะฮะ ตัวรางต่างๆ ไม่มีตกไม่มีย้อยนะครับคุณผู้ชม เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมด นี่ครับ วันนี้มาเอาใจนะครับ สไตล์ MPV Luxury Car Premium Toyota Majesty สองจุดแปด SC Premium นะครับ ราคาค่าตัวตั้งขายวันนี้อยู่ที่ สองหนึ่งสี่ นะครับ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท นี่ฮะ ใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมาด้านบนนะครับ ให้ดูความพรีเมียมด้านในกันหน่อยนะครับ ปิดประตูนะฮะ นี่ฮะ ประตูก็เลื่อนปิดนะครับ จะมีเซ็นเซอร์เตือนนะครับ มีตัวกันหนีบให้เรียบร้อยคันนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นม่านนะครับ ถ้าเราแสงเข้าแล้วก็ดึงม่านเปิดปิดได้เลยนะฮะ นี่ครับ เป็นม่านแบบนี้นะฮะ มีม่านทั้งหมดสี่บานเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีหมดเลยนะครับ เป็นม่านดึงแบบนี้นะครับ นี่ครับ สามารถดึงมาปิดได้ รวมถึงบานหลังก็เช่นกันนะครับ จะมีม่านดึงตรงนี้นะครับ กระจกบานหลังนะครับ แล้วก็บานกลางเนี่ย ตำแหน่งกัปตันซีทค่อนข้างใหญ่และยาวนะฮะ ค่อนข้างมีวิสัยทัศน์ ค่อนข้างนั่งสบายกว้าง เรียกว่าเป็นรถ premium car ที่นั่งสบาย เหมาะกับสไตล์ครอบครัวนะครับสำหรับรถครอบครัวที่มีผู้สูงวัยนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ นั่งเบาะกัปตันซีทสบายมากครับคุณผู้ชมตรงนี้นี่ครับ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีตัวที่รองน่องนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะฮะนี่ครับ ตัวที่รองน่องนะครับ ตรงนี้สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ เราก็นี่ครับ นี่ฮะสวยงามนะครับคันนี้ นี่ครับแผงควบคุมตรงนี้นะครับ ก็จะบอกตัวเวลานะครับ มีตัวบอกเวลาด้วยตั้งใหม่นะฮะแล้วก็มีบอกอุณหภูมิ มีระบบ nanoe ให้ด้วยนะครับนาโนนะครับนี่ฮะแล้วก็ตัวไฟนะฮะที่เป็นไฟส่องสว่างด้านในนะครับปุ่มเปิดไฟครบหมดเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลเนี่ยขึ้นลงง่าย เพราะว่ามันกว้างนะครับ นี่ครับตัวไฟต่างๆนะครับ เปิดได้หมดเลยนะครับ นี่ฮะใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ นี่ฮะไฟแล้วก็ตัวเลขไมล์นะฮะน้อยๆเลย สองหมื่นแปดพัน โล นี่ครับ สวยๆ เบาะหนัง เบาะทุกตัวไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชม เบาะทุกตัวไม่มีขาดนะครับ ประตูเปิดปิดสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา นี่ครับได้ทั้งสองฝั่งเลย นี่คือตัวเบาะนะครับ นี่ฮะ สวยงามคันนี้ ใครกำลังหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ นี่คือตัวไฟนะครับ ตัวไฟก็จะมีเป็นไฟดาวไลน์ตรงนี้สามารถหรี่ได้ ลดแสงได้ เพิ่มแสงได้นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ สามารถปรับระดับแสงไฟได้ด้วยนะครับ ก็เหมาะกับรถครอบครัวที่ต้องการความเป็นพรีเมียมความเป็นส่วนตัวนะครับผม นี่ครับ คันนี้เหมาะเลย Toyota Majesty สองจุดแปด เอส ซี Premium เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ตอนหน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับหนึ่งตัว แล้วก็กัปตันซีทเบาะปรับไฟฟ้า พร้อมตัวที่รองน่องนะครับ สองตัวตรงกลางนะเป็นเบาะหนังสีดำสไตล์เบาะหนัง วี ไอ พี นะครับ เบาะเป็นเบาะสามแถวนะครับ เป็นเบาะสามแถว ขึ้นลงสบายนะครับ ค่อนข้างกว้างและใหญ่นะครับ เหมาะกับครอบครัว ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ในราคา สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ นี่ครับจะมีตัวรองด้านหลังเบาะด้วยสำหรับเบาะฝั่งตรงนี้นะฮะนี่ครับมีตัวรองหลังด้วยนะครับ นี่คือเพจเดิมๆเลยครับ เพจเดิมโรงงานนี่ครับ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนนะฮะ รถสวย Luxury Car แบบนี้นะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ นี่ฮะ Toyota Majesty สองจุดแปด เอส ซี Premium สองพันยี่สิบ แท้ และได้สีขาวมุกด้วย ผมให้ดูไฟนะฮะ นี่ครับ ไฟด้านหลัง ไฟท้ายนะครับ สวย นี่ครับ ไฟท้ายสวยเลยนะครับ ซ้ายขวา นี่ครับ สวยเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันต่อ ดูมุมข้างกันก่อนคันนี้ด้านข้างนะ นี่ครับ สวยนะพรีเมียมเลยคันนี้ ไฟหน้านะครับ เป็น Dual Projector Daytime แอล อี ดี นี่ครับ สวยเลยกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ เป็น layer สามชั้น สี่ชั้นแบบนี้ โลโก้ด้านหน้าเป็นโครเมียมเดิมโรงงานนะครับ นี่คือฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยเลย นี่ครับ ไฟหน้าซ้ายขวา ติดครบหมด กระจกเดิมทุกบาน ไม่มีถอด ไม่มีเปลี่ยนนะครับ นี่ฮะ ใครสนใจรีบด่วนเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้นะครับ ล้อแม็กสวยๆ ทั้งสี่ล้อนะครับ สียางก็ สองสามห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แม็ก สิบเจ็ด นิ้ว กระจกมองข้างสวย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟเลี้ยวหน่อย ให้ดูระบบไฟกันนะครับเปิดไฟฉุกเฉินให้ดูนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็น แอล อี ดี แบบนี้ ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าสำหรับคันนี้ ได้สีขาวมุกด้วย เดี๋ยวเปิดดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ด้านหน้าสำหรับตัว Majesty เป็นเครื่องดีเซลนะฮะ เครื่องจะเป็นตัวบล็อกเดียวกับตัว Fortuner นะครับ ในรหัสเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับ เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Fortuner เลย ดีเซล มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับ อ่า ให้ดูเครื่องยนต์กันนะครับ ขออนุญาตเปิดฝาโปรงนิดนึง อึ๊บ นี่เลย นี่เลยครับคุณผู้ชมมาแล้ว นี่ครับ เครื่องนะครับใหม่ๆเลย นี่คือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องใหม่มาก นี่ครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดเลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดโครงสร้างตัวด้านหน้าเนี่ย เดิมหมดว่าจะเป็นตัวคาน เม็ดอาร์คนะครับ คานหน้าเดิมๆเลยนะกิฟทุกตัวไม่มีถอด แล้วก็เครื่องเดินเรียบปกตินะครับ เช็คศูนย์ นะครับ แล้วก็ฝาโปรงก็ไม่เคยมีการถอดนะฮะ น็อตเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ โค้ดต่างๆนะครับ ขอบยางต่างๆ อยู่ครบหมด นะครับ แผงคอจิ้งหรีดขอบยางต่างๆ อยู่ครบหมดเลย นะ น็อตทุกตัวเดิมนี่ครับ ด้านในก็เดิม ไล่เรียงลงมาตัวคานหน้านะครับ เดิมๆเลย นี่ครับ คานหน้าเดิมๆ นี่ครับคานหน้าเดิมนะครับ ซ้ายขวา ฝาโปรงไม่เคยมีการถอดนะครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมหมด น็อตเดิมโรงงาน นี่ครับ สติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ แผ่นกันความร้อน สวยเนียบนะครับ สติกเกอร์มอกฝาโปรงอยู่หมด เม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับ ตัวปั๊มโลโก้โตโยต้าอยู่ครบหมด แล้วก็ตัว หม้อต่างๆก็จะเป็นตัวน้ำมันเบรกนะครับ น้ำยาหล่อเย็น รวมถึงท่อต่างๆ มาร์คสี คิว ซี เดิมโรงงาน เบ้าชงเบ้าโช้คสวยเดิม แล้วก็เครื่องใหม่มาก นี่ครับ วิ่งไป สองหมื่นแปดพัน โลนะครับ คุ้มค่าคันนี้ เครื่องใหม่มาก สองจุดแปด ดีเซล นี่ครับ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยคันนี้ ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ ป้ายแดงไม่มีผลิตหาไม่ได้แล้ว นะครับ ถ้าใครสนใจรีบด่วนนะครับ นี่ครับ สนใจรีบด่วนเลย เพราะว่าป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะ หาไม่ได้แล้วนะครับ เช็คราคากันก่อนได้ครับ เราขายอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ เป็นตัว สองจุดแปด เอส ซี Premium นะ ปี สองพันยี่สิบ แท้ แล้วก็ได้สีขาวมุกเลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน โล นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาโปรงก่อนนะ นี่ฮะ สวยๆเลยคันนี้ ใครสนใจรีบด่วน ก่อนที่รถจะติดจองไปเสียก่อน นี่ครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง กันยายนนะฮะต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ Toyota Majesty สองจุดแปด เอส ซี Premium Auto ปี สองพันยี่สิบ แท้ไมล์ สองหมื่นแปดพัน โล กับค่าตัว สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น สีขาวมุกแบบนี้นะครับ ค่อนข้างหายากเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ต้นยูสคาร์ เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรี กรุงเทพ สนใจเข้ามาดูจริงได้เลย เข้ามาดูจริงรีบเข้ามานะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ลูกค้าค่อนข้างหากันเยอะสำหรับรุ่นนี้ เพราะมันเป็น rare item จริงๆนะครับ ค่อนข้างหายาก วันนี้ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เข้ามาดูจริงมาทดลองขับได้เลยนะครับ ทดลองขับฟรีนะครับ เข้ามาที่เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรี กรุงเทพ ต้นยูสคาร์ ซ้ายมือ เข้ามานิดเดียวเองนะครับ ผมก็เจอแล้วนะครับ หรือว่ามาไม่ถูก add ไลน์เข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ไลน์ด้านล่างทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็คลิกเข้ามาได้เลย เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ นี่ครับ สวยมากคันนี้ รับรองว่ารถ rare item หายาก พรีเมียมแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ฮะ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ความหรูหราความพรีเมียมนะครับ เป็น luxury car จริงๆนะครับเอาละครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่สนใจคันนี้อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ Toyota Majesty สองจุดแปด เอส ซี Premium ไมล์ สองหมื่นแปดพัน โล สีขาวมุก ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ แท้ ราคา สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท วันนี้ซื้อสดมาคุยราคาพิเศษกันได้เลยนะครับ รับรองคันนี้คุ้มแน่นอน รายละเอียดเบอร์โทรติดต่อแจ้งไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ